บางคนเดินเจอร้านของเล่น เฮ้ย ชิ้นนี้เรา โอ้โห แม่งสามสิบสี่สิบปีไม่เคยเจอ
นะฮะ ครับ
ความสุขเติมเต็มในชีวิตของเราแม่งเป็นแบตเตอรี่มากเลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame นะวันนี้ผมมาเดินเล่นที่ Fortune Town นะครับจัดงานวันที่สองนะครับลานกิจกรรมด้านหน้านะฮะไปเดินดูภายในงานกันดีกว่า ไป เอาล่ะเราเข้างานกันเลย บรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคักอยู่นะครับ ค่อนข้างคึกคักอยู่ นี่ สตรีท อืม เป็นไงบ้างครับน้องเทน สวัสดีครับโอเคไหมวันนี้ วันนี้ร้านใหญ่นะครับ Rare Item Game Shop นะครับผม ครับ มีลูกชิ้นด้วยไม่ธรรมดาเลยฮะร้านนี้ ลูกชิ้นอะไรครับลูกชิ้นหมู อืมโดราเอมอน เดี๋ยวเราจะมาดูกันฮะ ร้านนี้มีอะไรน่าสนใจ เนี่ยฮะเป็น แผ่น เพหนึ่งนะฮะ ใครเป็นสายสะสมก็มาได้เลยนะฮะที่นี่ไม่ธรรมดาแน่นอน ครับ <laughs> นี่ โอ้โห ร้านนี้นะครับพิเศษหน่อย จอยแปดบิต <laughs> ใหญ่มากนะฮะ ลองเล่นดูดีกว่า นี่เป็นบูธของโอเดงย่านะครับผม โอ้ยของมาเพียบเลยอันนี้คือ สั่งสามารถสั่งตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับเยี่ยมเลยนะครับใครสนใจ ใครสนใจก็มาได้นะครับตรงนี้นะครับสามารถสั่งได้จากหน้างานเลย walk in เข้ามานะฮะงานวันนี้ก็ มีครบๆเลยครับผมอันนี้เป็นโอเดงย่าจัมโบ้นะฮะใช่ไหมฮะ โอเดงย่าจัมโบ้
รางวัลสนุกๆกันด้วยนะคะ
อืม อันนี้ใครอยากกินโอเดงย่านะครับเต็มๆก็ต้องซองนี้เลยนะครับ
สินค้าต่างๆที่เราอาจ
ครับผม มาร้านของคุณพระกุ้งนะครับ <laughs> ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ บรรยากาศเรื่อยๆนะ
เรื่อยๆนะฮะ
เรื่อยๆครับคนไหลๆเรื่อยๆบรรยากาศชิวๆตอนนี้วงดนตรีเราจะขึ้นแล้ว
ชิวๆ ครับ
Nursery Sound กับพี่มิเกลกำลังจะขึ้นนะฮะ
อ่าเตรียมตัวได้เลยวันนี้นะฮะสองโมง
ก็ตอนนี้ก็ผมว่า คนที่มาเดินทุกคนบอกว่า happy นะ
ครับ
บอกมีความสุขนะ เพราะว่ามันได้เจอกับของที่ตรงรุ่นนะ
ครับ ใช่
ของที่เราไม่ได้เห็นมานาน
ครับ
บางคนเดินเจอร้านของเล่น เฮ้ย ชิ้นนี้เรา โอ้โห แม่งสามสิบสี่สิบปีไม่เคยเจอ
อะฮะ ครับ
กลับมาเจอดีใจซื้อ อะไรเงี้ย
<laughs> ก็ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศในย้อนยุค
ครับ
เก้าสิบ นะครับที่แต่ก่อน
ใช่แล้วงานอย่างนี้ผมผมบอกแล้วว่า
ครับ
ช่วงหลังโควิดมัน ก็คือเที่ยวไว้ก่อนอะยังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นนะ มันมีจังหวะช่วงแก๊ปแบบออกมาได้อะออกออกมาก่อน
<laughs> ครับ ออกไปก่อน <laughs> อย่างอื่นค่อยว่ากัน
ออกมาก่อนจัดไว้ก่อน ใช่ แต่ไม่อยากให้เกิดละแต่ว่าเราไม่รู้อนาคตจริงไง
<laughs> ครับ ครับผม
ใช่
ก็ก็ถือว่าเป็นช่วงช่วง ก็ถือว่าเป็นช่วงหนึ่ง
ครับ
คือคือเหมือนกับเราส่งท้ายปีด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็หลังจากที่เราอัดอั้นมานาน <laughs> ครับผม
หวังว่าจะได้เขาน์ดาวน์กัน
ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้มีคอนเสิร์ตนะครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วเดี๋ยวมีผมผมจะขึ้นไป
มีที่คอนเสิร์ตเดี๋ยวเราไปชม ได
จัด้ แข่งเกม
อ่าครับ
เกม arcade วันนี้มีแข่ง
ครับผม
Street Fighter นะ
ครับผม
กับ Street Puzzle หลังจากวงดนตรีเล่นจบ
อ๋อเยี่ยมเลยครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ใช่
ขอบคุณครับครับ <laughs> สวัสดีครับ ชิวๆนะครับวันนี้
วันนี้บรรยากาศดีมากครับนะเพราะว่ามีลมหนาวมีลมเย็นๆนะครับ
ครับ
วันนี้อากาศดีๆ เมื่อกี้เพิ่งจะเสร็จกิจกรรมเอ่อทอยเส้นตุ๊กตุ่นไปนะครับ
ครับ
ครับเพิ่งจะจบไปเมื่อกี้นี้
ก็ เดี๋ยววันนี้จะมีคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ใช่จะมีคอนเสิร์ตครับ
มินิคอนเสิร์ต
ที่สุกัญญามิเกลครับ จะโกรธจะเคืองกันอย่างไร
ครับ
ให้ดีต่อกันไว้
<laughs>
อ่านะครับ
แล้วก็มี
แล้วก็มี Nursery Sound นะครับ
เอ่ออ่า
เดี๋ยวมาดูนี่ครับลานทอยเส้นอันนี้ก็มีควันหลงครับ
ครับ
มีเด็กๆมาโยนเล่นกัน
สนุกสนานนะฮะ วันนี้ เนี่ยเด็กๆมาโยนเล่นกัน อันนี้เราก็จำลองนะฮะเป็นสนามนะครับผม อ้าว วงในตำนานของเรา นี่มาแล้วครับ Necessary Sound ครับ
อ่า
สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แฟนเพลงยุคเก้าสิบทุกคนนะครับ วันนี้ยินดีมากๆเลยนะครับ ที่ได้มาร่วมงาน เก้าสิบคิดถึงเธอนะครับ วันนี้มีการจัดบูธนะครับมีกิจกรรมมากมาย มีร้านขายของ มีร้านขายขนม ร้านวาดรูปขายเนื้อขายก๋วยเตี๋ยว แวะชมกันได้เลยนะครับ แต่จู่ๆรถไฟต้องจากกันเดินผ่าน นานนานเข้ามาจึงเจอกันสักทีเอาไว้เสียงรถไฟที่ไกลที่ไกล วันนี้เราต้องเริ่มงานกันด้วยเพลงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นคิวของ สุกัญญามิเกลนะครับ
มาถึงตอนนี้ทาง JinnyRetroGame นะครับก็ได้นำเครื่องเกมบอยนะครับให้พี่บัตร Nursery Sound เซ็นลายเซ็นด้วยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาได้ยินเพลงหวานก็จะทำให้ผมนึกถึงเกมบอยขึ้นมานั่นเองนะครับ
มีนานแล้วแต่คนไม่รู้ มองดูคุณอยู่ตั้งนานคุณก็คงไม่เคยมีใคร ดังๆแล้วแค่ขออย่างเดียวอย่าทำ หัวใจนี้ไป จะมีแต่เธอเสมอ โปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันพร่ำบอกกับเธอ ว่ารักเธอ ว่ารักเธอ จริงๆ
โอ้แบบยังไม่แก่ยังอยู่อีกแล้วครับเนี่ย
เขาไปตามหามาได้สองปี
สุดสุดยอดครับ
เขารอมาเจอ
สุดยอด โอ้โห
จริงมาแล้วครับได้เป็นแม่ได้สุดยอดมากเลยพี่
ครับ
ครับผม
ดีใจมากเลยครับขอบคุณครับ
ดู
นึกถึงแม่สุด
ดูดิอยากจะร้องไห้เดี๋ยวกัน
คือไปหามาจากไหนครับเนี่ย สุดมาก
มือพี่สั่น
<laughs>
อันนี้เทปด้วย
โอ้โหแบบ
จะต้องมีคนหลุดไปในรอบนี้สามคนนะครับ
นี่ตอนนี้ ดีเจภาคกุ้งนะครับกำลังดำเนินรายการอยู่นะครับผมบนเวทีนะครับผม คู่แข่ง Street Fighter ทู
โอเคมีแค่สิบคนนะ ผมนับ
สุดยอดเลย
ซึ้งใจมากครับ
<laughs>
ดูดิ ของแท้ด้วยนะครับ เพราะว่าของแท้มันจะมีแถบ Warner Music
ใช่ครับ
ที่มันเป็น
ได้ข่าวว่าวันนี้มาเป็นไลฟ์แรกเลยตั้งแต่สองปี
สองปี
มีความรู้สึกไงบ้างครับพี่
คือบอกเลยว่าวิธีการที่ทำให้หมู่มวลนักดนตรี
ครับ
เราไม่ถือว่าเราเป็นเป็นศิลปินนะเราถือว่าเราเป็นนักดนตรีเนาะ
ครับ ครับ
และเราไม่ได้ทำงานกันนะครับ เป็นระยะเวลานานมากเลยครับ
ครับผม
มันทำให้มันทำให้ศักยภาพลดลง
อืม
แล้วเราอยากจะฝากบอกอท่านผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าคุณอยากให้นักดนตรีพัฒนาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อย่าเอาเรื่องเงินเป็นตัวตั้ง
ครับ
แค่หาชั่วโมงบินให้เขาได้ทำงานในสิ่งที่เขารัก แล้ววันนี้ถึงแม้ว่าเราจะทำได้ไม่เต็มร้อยเหมือนตอนที่เราอายุ
อืม
ยี่สิบสาม เพราะเราจะห้าสิบ
ครับ
แล้วนะ
ครับพี่
แต่ความสุขเติมเต็มในชีวิตของเราแม่งเป็นแบตเตอรี่มากเลยครับ
อืม ครับผม ก็รู้สึกดีใจนะที่พี่กลับเวที
เราไม่รู้ว่าเราพูดคำนี้แล้วคนรุ่นใหม่จะเก็ตไหมนะ
ครับผม
เขาเรียกว่าเติมวิญญาณอะ
อืม จริงครับพี่
สองปีวิญญาณเราจะหายไปแล้วครับ
ชีวิตเราจะมีคุณค่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเรารักอะไร แล้วก็เราก็ต้องทำสิ่งนั้นให้สุดนะพี่นะ
ถูกครับ ดังนั้นก็ใครที่อยากไปฟังก็ TikTok พี่
TikTok พี่นะครับ ไปตามหานะครับมิเกลสองศูนย์หนึ่งครับ
ครับผม โอเคอย่าลืมนะครับอ่าขอบคุณมากครับครับผม
โอเคทีมงานเอาขึ้นจอ อย่าจอนี้อีกแล้วรีบไปกันเร็วๆเลยเร็วเขาก็รู้หมดว่าเออเรา
นี่
import ไต้หวันมา แต่การแต่แรงตามนี้เลย
นี่คู่แข่งผมพี่บ๊อบบี้
ถ้าพร้อม
นี่
มา
แล้ว
นี่
ดูยกแรกครับ
ค่ะ
เจอ
มัน
พี่อ้วน
กันเอง
มั่นใจไหมครับมั่นใจไหมวันนี้ใครจะชนะ
กับคุณแจ๊ส แจ๊ส
ไม่รู้
ครับโอ้โห
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่จินนะต้อง
พี่อ้วนมีคนด่ารู้ครับ
ไม่เคยไม่เคยแข่งเกม
ลองดู
ขอเสียงหน่อยครับทีมงานขอเสียง
กันเองเลย
อ่า
ยังไม่รู้ฝีมือเลย
หน่อยฮะ
ขอซาวเสียง
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เราได้รู้แล้วว่าใครจะชนะนะวัน
ขอเสียงหน่อยทีมงานขอเสียงหน่อย
ครับ
นี้นะ <laughs> โอเคไปฝึก
โอเค
มันไม่มีเสียงเหรอ
มาแล้วใช่ไหม
เอาถึงไปแล้วครับพี่จิน
โอเคครับ
พี่จินสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับผม
เสียงไม่ออกเหรอคุณบ๊อบบี้ครับนี่ว่ามามาปล่อยผ้าเป็นด้วยปล่อยผ้าเป็นด้วยลองกบกันอยู่ชาร์จครับชาร์จแม่ช่วงลองกบโอ้ยมี Rolling Thunder ขวดแรงด้วยนะครับ ตอนนี้มันจะพุ่ง Rolling Thunder ตายห่าเรียบร้อยเสร็จ คุณปอเหมือนจะเจอของดีต่อยแล้วตัดละอุ้ยเจอช็อตครับรัวยิกอย่างเดียว ตอนนี้ขวดครับโดนไปเอาครับซูมุย Rolling Thunder เบาไม่ถึงโดนไปดอกนึงตอนนี้เคนรับอย่างเดียวครับเคนรับอย่างเดียวเคนปล่อยไม่ออกเหมือนจะปล่อยเหมือนจะปล่อยอาวุธเคนไม่ออกเอาโดนโดนไปหนึ่งดอก ตัดล่างครับแม่กันได้อุ้ย Rolling Thunder เรียบร้อย บอบบี้ผ่านเข้ารอบ โอ้
โอเคครับก็คร่าวๆสำหรับกิจกรรมวันนี้นะฮะสนุกสนานมากๆเลยนะครับวันนี้มีทั้งคอนเสิร์ตนะครับมีการแข่งเกมนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังทำการแข่งกันอยู่นะครับกับดีเจผ้ากุ้งนะหวังว่าคงได้ซึมซับบรรยากาศนะครับไม่มากก็น้อยนะครับกับงานนะครับคิดถึงเธอ เก้าสิบ เอส นั่นเองโอเคงั้นเดี๋ยว วันนี้ทางเพจ JinnyRetroGame นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้นะฮะเหลืออีกหนึ่งวันเดี๋ยวผมจะมาทำ vlog อีกรอบหนึ่งนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ JinnyRetroGame ได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมบ๊ายบาย